เจ็ดป่าช้า
ธรรมยาตรา ตอนที่ 8 ผีเข้าผีออก เสียงลมหายใจที่แอบซุ่มอยู่หลังพุ่มใบใต้ต้นสาบเสือท่ามกลางสภาพแวดล้อมของชุมชนหมู่บ้านย่านท้ายตลาดกลุ่มตำรวจหลายนายได้เข้ามาปิดล้อมบ้านเก่าหลังนั้นมันเป็นที่หลบซ่อนของกรุงชายหนุ่มวัย 35 ที่เติบโตจากการเป็นเด็กเดินยาก่อนจะตั้งตัวขึ้นมาเป็นขาใหญ่สร้างอิทธิพลและชื่อชั้นก่อคดีอาญามามากมายถึงจะได้เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นหากทัณฑสถานก็ไม่เคยดัดสันดานของกรุงได้ สืบบอมยังด้อมด้อมมองมองดูลาดเลาอยู่ที่หน้าประตูบ้านรอบด้านตอนนี้ก็ยังมีตำรวจอีกหลายนายที่ตรึงกำลังรอคำสั่งบุกเข้าไปรวบตัวเมื่อตรวจตราจนแน่แก่ใจทั้งทางหนีทีไล่และแน่ใจว่าไอ้กรุงมันยังอยู่ในบ้านจึงสั่งการเข้าจับกุม ประตูสังกะสีหน้าบ้านที่ปิดล็อกจากด้านในเพียงสืบบอมออกแรงถีบลงไปไม่กี่ครั้งยังให้บานประตูถึงกับหลุดเปิดออกมาก่อนที่ตำรวจกับอาวุธประจำกายจะปฏิบัติการจู่โจมตามยุทธวิธีสภาพภายในบ้านตอนนี้มีเพียงห้องที่รกสกปรกกับกองข้าวของมากมายที่ทิ้งไว้ระเกะระกะ ก่อนจะมีกลิ่นเหม็นสาบซึ่งโชยมาพาให้ทุกสายตาต่างจดจ้องมองเข้าไปที่ประตูห้องนอนบานนั้นอันเป็นห้องต้องสงสัยที่มันอาจจะยังหลบซ่อนอยู่ด้านใน เฮ้ยกรุงนี่สืบบอมนะถ้านายอยู่ในนั้นก็ขอให้ออกมามอบตัวแต่โดยดีรับรองว่าจะไม่มีใครทำร้ายหรือยิงนาย นอกจากความเงียบงันมันไม่มีเสียงใดๆตอบรับกลับมาหากยึกยักชักช้าต่อไปคงไม่ได้การก่อนที่สายสืบหนุ่มจะตัดสินใจผลักบานประตูเข้าไปก็ฉับพลันทันใดกลิ่นเหม็นเน่าอันคละคลุ้งภายในนั้นมันจะพวยพุ่งออกมาเหล่าบรรดากระทาชายนายตำรวจต่างต้องเบือนหน้าหนีบ้างก็สะอิดสะเอียนแทบจะอาเจียนออกมาภายในห้องนอนที่อับทึบมืดมิดก่อนที่ไฟฉายในมือของตำรวจหนุ่มจะส่องเข้าไป ทุกคนถึงกับต้องตกใจ เพราะบนเตียงนอนในตอนนี้มีร่างอันแน่นิ่งสิ้นลมหายใจของไอ้กรุงนักเลงขี้ยาขาใหญ่คุมบ่อนมันนอนสิ้นใจมานานแค่ไหนไม่มีใครรู้เพราะสภาพศพนั้นมันช่างแลดูประหลาดตากว่าที่สืบบอมจะได้เคยพบเห็น ร่างอันผอมแห้งจนแลเห็นเป็นเพียงหนังหุ้มกระดูกนอนอยู่บนฟูกเก่าสีมอซอใต้ร่างของกรุงนั้นมันยังชุ่มไปด้วยน้ำเหลืองน้ำหนองของเสียที่ไหลออกมาจากศพและเห็นเป็นเมือกเหนียวสีดำบนลำตัวแข้งขาและหน้าท้องมีร่องรอยถูกกรีดด้วยคมมีดเป็นอักขระเลขยันต์มากมายซ้ำร้ายที่น่าตกใจไปกว่าคือดวงตาของศพได้ถูกควักหายไปภายในห้องไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นหรือต่อสู้เป็นฝีมือของใครกันหรือมันจะทำตัวเองก็ไม่น่าใช่ที่ปลายเท้าของร่างยังเห็นเหรียญบาทที่วางทิ้งไว้ดูคล้ายพิธีการสะกดข่มวิญญาณ หัวหน้าครับลิ้นก็ถูกตัดไปด้วยครับลิ้นไม่มีครับหัวหน้า เสียงของจ่าเบิร์ดพูดขึ้นมาด้วยอาการตกใจพลอยให้สืบบอมต้องรีบหันมามองก่อนที่อีกฝ่ายจะทำใจกล้าเอื้อมมือคว้าช้อนศีรษะของศพยกขึ้นมาหากแต่ว่าบนหมอนที่ศพหนุนนอนอยู่นั้นมันยังมีเหรียญถูกวางทิ้งไว้ใต้ศีรษะก่อนที่คางของร่างจะถูกงัดง้างให้กางเปิดปากอ้าออกมาปรากฏว่าลิ้นของศพได้ถูกตัดหายไปจริงๆจะเป็นฝีมือของใครกันทั้งมันก็สร้างศัตรูไว้มากมายแต่จะมีใครที่ไหนมาลงมือทำกันให้ตายได้โหดร้ายถึงเพียงนี้ก็พอดีเจ้าหน้าที่มูลนิธิจะเข้ามาพาเอาร่างไร้ลิ้นและดวงตาส่งไปโรงพยาบาลเพื่อการชันสูตรพลิกศพต่อไปหากในบ้านตอนนี้ก็ยังมีสืบบอมและจ่าเบิร์ดสองสายสืบคู่หูคงอยู่ในจุดเกิดเหตุเผื่อว่าฆาตกรจะทิ้งร่องรอยหรือเงื่อนงำบางอย่างเอาไว้ให้ใช้สืบสาวไปถึงตัวมันได้ ใครที่ไหนกันวะจะทำได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ทำคดีมาก็ตั้งมากมายเห็นการตายมาก็หลายศพแต่ก็ไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนนี่คงจะได้กลายเป็นข่าวใหญ่ในไม่ช้าอำเภอของเราแต่ไหนแต่ไรมาอย่างมากก็มีแค่คดีลักวิ่งชิงปล้นหรือยิงกันตายแต่คราวนี้เห็นทีว่านายของเราคงจะงานเข้าเสียแล้ว สืบบอมพูดจบก็คายควันบุหรี่ออกมาหากในสายตาก็คงก้มมองสอดส่องหาร่องรอยหลักฐาน ลูกพี่ลูกพี่มาดูนี่ก่อนครับ เสียงจ่าเบิร์ตที่เรียกลั่นดังยังให้สืบบอมต้องหันไปมองต่างก็ต้องแปลกใจเพราะใต้แผ่นหลังคาสังกะสีมีร่องรอยของอักขระเลขยันต์ที่ถูกเขียนด้วยถ่านไฟอยู่ใต้หลังคาตรงประตูทางเข้าก็เป็นไปได้ว่าเลขยันต์เหล่านี้อาจจะเป็นพิธีสะกดข่มวิญญาณกระทำโดยฆาตกรผู้มีวิชาอาคมก็เป็นได้เพราะบนประตูสังกะสีที่ถูกถีบจนพังก็ยังปรากฏร่องรอยอย่างเดียวกันถ้าจะตามสืบจากพวกบรรดาหมอผีในอำเภอนี้ก็คงมีไม่กี่คนกว่าครู่ใหญ่ๆที่ยังพยายามตามเก็บหลักฐานทั้งมองหาประเด็นที่พอจะเป็นไปได้ก่อนที่ชุดสืบทั้งสองนายจะกลับออกไปและปิดพื้นที่เอาไว้ห้ามมิให้ผู้ใดเข้า ขณะที่เดินออกมาราวกับว่าจะไม่มีใครสนใจในการตายของไอ้กรุงผู้คนยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติทั้งที่เมื่อครู่เพิ่งจะมีศพถูกหามผ่านหน้าออกไป เพียงชั่วประเดี๋ยวใจก็เดินพ้นจากเขตชุมชนออกมา ไปหาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกินกันก่อนเถอะนะพี่ผมหิวเต็มทีแล้ว คู่หูหนุ่มหันมาชวนสืบบอมเพราะตอนนี้ก็เลยเวลาอาหารเย็นมานานเต็มที ถามจริงเห็นศพอย่างนั้นยังกินลงอีกเหรอวะกลิ่นมันติดจมูกอยู่เลยวะพูดแล้วก็ขมคอไปหาเหล้าฆ่าเชื้อสักคนละเป๊กก่อนดีกว่า พูดจบรถกระบะก็จะแล่นออกไปใต้แสงไฟฟลูออเรสเซนต์สีเหลืองนวลของร้านบะหมี่เกี๊ยวเฮียนบกับบรรยากาศยามค่ำที่ลูกค้ากำลังจอแจ หลังจากจิบเบียร์ไปคนละกระป๋องทั้งตามด้วยบะหมี่ไข่ร้อนๆโรยกระเทียมเจียวหอมฉุยก็ยังคุยกันถึงเรื่องการตายที่เป็นปริศนา เดี๋ยวแวะไปส่งพี่ที่สน.ก่อนก็แล้วกันลืมไปว่ายังมีงานที่ต้องเร่งเคลียร์ พูดจบสืบบอมก็ลุกไปจ่ายค่าอาหารไม่นานก็เข้ามาถึงสน.บรรยากาศยามราตรีรอบสถานีมีเพียงความเงียบงันอันวังเวงขณะที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ใต้ร่มมะม่วงหน้าสน.รอสักพักให้บะหมี่ได้เรียงเส้นย่อยอีกสักหน่อยก็จะขึ้นไปเคลียร์เอกสารที่ตั้งอยู่เป็นกองดองค้างมานานหลายวัน รอบๆโรงพักคืนนี้นั้นมันก็ช่างวังเวงเสียจริงๆคิดไปถึงเรื่องการตายของนายกรุงก็ชวนให้เกิดความรู้สึกสะพรึงขึ้นมาพาให้ขนลุกเสียวสันหลังทั้งยังคิดไม่ตกว่าวิธีการลงมือเหี้ยมโหดแบบนี้จะเป็นฝีมือของใครทั้งทำไปเพื่ออะไรถึงแม้ไอ้กรุงมันจะไม่ใช่คนดีเด่อะไรทั้งยังเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นให้ต้องลงมือทำร้ายกันได้โหดเหี้ยมและรุนแรงถึงเพียงนี้ บนสน.ยังมีน้าจ่อยคอยอยู่เวรอีกคนกับในห้องขังก็ยังมีผู้ต้องขังชายที่ก่อคดียาบ้ามาฝากขังเอาไว้อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่คนเดียว หลังจากที่ง่วนอยู่กับกองเอกสารงานสืบสวนสำนวนคดีเป็นตั้งทั้งเวลาตอนนี้ที่ผ่านไปใกล้จะ5 ทุ่มตำรวจหนุ่มจึงลุกออกไปยืดเส้นยืดสายได้กาแฟร้อนๆสักถ้วยก็คงจะดี ขณะที่ละเลียดอารมณ์จิบรสขมกาแฟอยู่ที่หน้าบันได ก็พลันสายตาซึ่งเหม่อมองออกไปในเงามืดใต้ต้นมะม่วงนั้นมันจะปรากฏร่างของใครบางคนเป็นใครกันนะแล้วมาทำอะไรที่หน้าสอนอกับท่าทีมีพิรุธทำท่าลับๆล่อๆอยู่แบบนั้นก่อนที่สืบบอมจะก้มหน้าหยีตาเขม็งมองจ้องเข้าไปก็ทันใดร่างใต้เงามืดนั้นมันจะค่อยๆเดินออกมาแสงจากเสาไฟฟ้าริมทางที่ส่องสว่างจึงได้เผยให้เห็นใบหน้าตำรวจหนุ่มถึงกับต้องตกใจในร่างที่ปรากฏออกมาพาให้ถ้วยกาแฟหลุดหล่นจากมือ ชายร่างผอมโซที่หยุดยืนอยู่นั้นเบ้าตาของมันลึกโบมองไม่เห็นลูกในตาราวกับว่าถูกควักลูกในตาออกไปกับปากงึมงำพึมพำทำท่าว่าจะพูดจาอะไรแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงเนื้อตัวของสืบบอมตอนนี้ที่มันเกิดอาการสั่นสะท้านซ่านเข้าไปถึงในกระดูกด้วยรู้ตัวแล้วว่าถูกผีไอ้กรุงมาหลอกเข้าให้ไม่ผิดแน่ ก็พลันทันใดในหูจะแว่วยินเสียงร้องเอะอะโวยวายลั่นดังมาจากห้องขังด้านใน ฉุดเรียกให้สืบบอมเกิดสติ ฉับพลันที่ร่างใต้ร่มมะม่วงนั้นมันจะอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาไม่รู้ว่าหายไปในทิศทางใดบอมบอมมาช่วยกันหน่อยผู้ต้องขังเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ เสียงน้าจ่อยตะโกนเรียกมาจากด้านหลังยังให้บอมต้องรีบวิ่งเข้าไปดูทันทีที่ไปถึงก็เห็นน้าจ่อยก็ยืนอึ้งราวกับกำลังตกตะลึงอยู่กับสิ่งใด มีอะไรครับนะมีอะไรครับบอมเอื้อมมือเข้ามาคว้าแขนของน้าจ่อยทั้งเขย่าตัวแกเพื่อเรียกสติในตาอันเบิกกว้างทั้งปากอ้าตาค้างด้วยความหวาดกลัวก่อนจะชี้มือเข้าไปในห้องขังและสิ่งที่อยู่ด้านหลังลูกกรงเหล็กในแสงสลัวนั้นมันจะปรากฏร่างของไอ้หนุ่ยผู้ต้องขังชายวัย35 ปีที่กำลังนอนคว่ำหน้าหากแต่ปลายขาทั้งสองข้างนั้นราวกับว่ามันกำลังมีใครจับปลายขาให้ยกลอยชี้ขึ้นมาก่อนจะเหวี่ยงหมุนขาของไอ้หนุ่ยวนไปเป็นวงกลมไม่หยุดโดยใบหน้าของมันยังแนบชิดติดอยู่กับพื้นห้องขังทั้งมือที่ตะเกียกตะกายดิ้นสู้ร้องโอดโอยเสียงดังด้วยความเจ็บปวด ฝ่ายตำรวจหนุ่มในตอนนี้ถึงกับอึ้งกิมกี่รับประทานทั้งอาการงงต่อภาพตรงหน้าไม่ต่างจากน้าจ่อยจะเป็นไปได้อย่างไรกันสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ด้านในห้องขังนั้นหรือว่ามันจะเป็นด้วยภูตผีตนใดมากระทำเมื่อเกิดสติขึ้นมาทั้งคิดได้ดังนั้นสืบบอมก็ไม่รอช้ารีบวิ่งออกไปด้านหน้าก่อนจะหยิบคว้าเอาพระพุทธรูปจากโต๊ะหมู่บูชาแล้วกลับเข้ามาฝ่ายน้าจ่อยก็รีบไขกุญแจเปิดประตูห้องขังทั้งอาการลนลานตกใจ น้ารอดูอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอง พูดจบบอมก็อุ้มพระพุทธรูปเดินเข้าไปปลายเท้าของหนุ่ยที่ลอยคว้างหมุนอยู่กลางอากาศนั้นก็พลันจะหยุดอาการทันทีก่อนที่ปลายขาจะตกลงมากระแทกพื้นห้องขังจนเกิดเสียงดังทั้งผู้ต้องขังก็ยังร้องครวญด้วยความเจ็บปวดพูดเพ้อฟังไม่ได้ศัพท์ราวกับจะเสียสติไป ก่อนที่ไอ้หนุ่ยมันจะรีบคลานเข้ามากอดขาของบอมไว้แน่นด้วยความหวาดกลัวแต่ยังไม่ทันที่ตำรวจหนุ่มจะได้ซักถามถึงที่มาที่ไปในเหตุการณ์ หากจู่ๆร่างของไอ้หนุ่ยที่นั่งอยู่กับพื้นห้องขังทั้งกอดแข้งขาของสืบบอมอยู่นั้นพลันจะมีแรงดึงฉุดกระชากลากเอาตัวของไอ้หนุ่ยจนร่างของผู้ต้องขังถลายครูดไปอยู่ในเงามืดของมุมห้องขัง ทั้งบอมกับน้าจ่อยต่างก็งงงันเพราะสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดนั้นมันคือตัวอะไรจึงไม่หวั่นกลัวแม้แต่พระพุทธรูปที่ตำรวจหนุ่มถือเข้ามาก็ทันใดในอาการตกตะลึงของตำรวจทั้งสองยิ่งให้ต้องตกใจแทบจะไม่เชื่อต่อสายตาเมื่อได้ปรากฏว่า ร่างของไอ้หนุ่ยนั้นมันคลานออกมาจากมุมมืดเบื้องหน้าในท่าหงายท้องหัวห้อยลงต่ำราวกับนักกีฬาทำท่าสะพานโค้งไอ้หนุ่ยในอาการประหลาดนั้นมันหงายท้องคลานออกมาจากมุมห้องด้วยความแคล่วคล่องว่องไว แสงไฟที่สาดเข้าไปจึงเผยให้เห็นใบหน้าบอมถึงกับต้องตกใจจนหลุดปากร้องลั่นเพราะใบหน้านั้นมันไม่ใช่ไอ้หนุ่ยหากแต่มันคือใบหน้าของศพไอ้กรุงที่ตายไป จะเป็นไปได้อย่างไรกัน ขณะที่บอมได้แต่ยืนอึ้งตะลึงงันมือไม้สั่นจนทำอะไรไม่ถูกก่อนที่ร่างประหลาดตรงหน้านั้นมันจะคลานเข้ามาหาหากแต่ว่าน้าจ่อยที่ยังมีสติจึงรีบกระโจนเข้ามาฉุดคว้าลากพาเอาตัวบอมออกไปทั้งยังรีบปิดประตูห้องขังอย่างฉับไว ทั้งบอมและน้าจ่อยตอนนี้ต่างก็มีอาการเหนื่อยหอบหันมามองหน้ากันราวกับจะไม่เชื่อสายตาทั้งไม่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องขังเมื่อครู่นั้นมันจะเป็นเรื่องจริงขณะที่ตำรวจทั้งสองนายยังได้แต่ยืนตัวสั่นงันงกทำอะไรไม่ถูกภายในห้องขังร่างนั้นมันก็ยังคงทำท่าสะพานโค้งคลานวนไปเวียนมาอยู่ทั่วห้องขังก่อนจะมาหยุดอยู่ที่ลูกกรงตรงหน้าตำรวจทั้งสองนายต่างเห็นมันได้ชัดถนัดตา ก็พลันที่ร่างนั้นมันจะเหวี่ยงใบหน้าโขกฟาดเข้ามาใส่ลูกกรงเหล็กเสียงดัง ทำอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหากปล่อยไว้ไม่ทำอะไรเห็นทีดูท่าว่าตัวของไอ้หนุ่ยซึ่งถูกผีที่สิงสู่อยู่ในร่างจะกระทำจนตายไปอยู่ในห้องขังยังให้สายสืบบอมกับน้าจ่อยต้องพลอยเดือดร้อนเป็นแน่ พลันนั้นที่บอมจะระลึกนึกขึ้นมาแล้วหลับตาตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาพระรัตนตรัยโดยกำหนดจิตตั้งใจให้เป็นสมาธิก่อนจะยื่นพระพุทธรูปในมือเข้าไป จึงทำให้ร่างนั้นมันถึงกับสะดุ้งถอยทั้งบอมกับน้าจ่อยต่างหันมามองหน้ากันคราวนี้ได้ผลเพราะก่อนหน้าที่อุ้มพระพุทธรูปเข้ามาไม่ต่างอะไรกับพระอิฐพระปูนแต่หลังจากที่บอมตั้งใจน้อมนำอธิษฐานคำอาราธนาจึงได้ปรากฏอำนาจพุทธคุณแสดงออกมาให้เห็นเมื่อเป็นดังนั้นตำรวจหนุ่มจึงไม่รอช้ารีบอุ้มพระพุทธรูปเดินกลับเข้าไปในห้องขังจนร่างของภูตผีที่หนีไปหลบซุ่มอยู่มุมห้องเมื่อต้องจนมุมไม่มีทางหนีก่อนที่อำนาจแห่งพุทธคุณจะแสดงกำลังทั้งขับไล่จนวิญญาณของภูตผีต้องหนีออกไปพ้นจากร่างของไอ้หนุ่ยทันทีที่ขับไล่ภูตผีออกไป ร่างของไอ้หนุ่ยก็ล้มฟุบกองอยู่กับพื้นก่อนจะค่อยๆฟื้นคืนสติกลับมาสถานการณ์อันวุ่นวายจึงได้คลี่คลายผ่อนลง หากบอมก็ยังคงสงสัยเพราะหลังจากวิญญาณร้ายได้ออกจากร่างไป ใบหน้าของไอ้หนุ่ยกลับไม่ปรากฏร่องรอยบอบช้ำใดๆทั้งที่เมื่อครู่นั้นมันเพิ่งจะเอาหัวโขกลูกกรงเหล็กจนเกิดเสียงดังลั่นสั่นสะเทือนแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีร่องรอยบาดเจ็บใดๆให้เห็นจะเป็นไปได้อย่างไรกันหลังจากนั้นบอมจึงได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วหนุ่ยนั้นมันเป็นเพื่อนสนิทของไอ้กรุงที่ตายไปทั้งหนุ่ยยังล่วงรู้ความลับมากมายอันจะสามารถเป็นพยานและให้การซัดทอดไปถึงตัวผู้บงการค้ายารายใหญ่ในพื้นที่หรือว่าการเข้ามาของผีไอ้กรุงเมื่อครู่นั้นมันจะถูกใช้ให้มาฆ่าปิดปากไอ้หนุ่ยเพราะตอนนี้ที่หนุ่ยได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญหลังจากมันถูกกันตัวไว้ให้เป็นพยานในคดีใหญ่มันจึงได้ถูกสั่งฆ่าด้วยผู้ที่มีวิชาอาคมที่ต้องการจะฆ่าตัดตอนด้วยวิธีใช้ผีกระทำ เรื่องนี้มันชักจะมีเงื่อนงำไม่ธรรมดาพาให้บอมต้องเร่งสืบสวนและสืบสาวราวเรื่องต่อไปให้ถึงตัวผู้บงการที่แท้จริงให้ได้ หากวันนี้ก็ได้เข้าใจแล้วล่ะว่าพระพุทธรูปที่กราบไหว้บูชากันอยู่นั้นก็เป็นแต่เพียงสัญลักษณ์แทนพระพุทธองค์มีไว้ให้ระลึกถึงพระธรรมคำสอนแต่อำนาจความเข้มขลังทั้งศักดิ์สิทธิ์นั้นมันกลับอยู่ที่จิตใจในตัวบุคคล ว่าตัวบุคคลนั้นจะมีจิตใจที่คงมั่นและประกอบจิตศรัทธาที่แท้จริงเพียงใด อำนาจที่แสดงออกมาล้วนเป็นอำนาจในคุณงามความดีของตัวบุคคล พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปนานแล้วย่อมไม่มาสร้างความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ใดๆนอกจากจิตใจของตัวบุคคลต่างหากที่จะสร้างวิชามยฤทธิ์ขึ้นมาเอง